สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับเนื้อหาการหาผลรวมนะครับ และผลคูณของคำตอบจากสมการพหุนามที่กำหนดให้ เนื้อหาในเรื่องนี้นะครับ เวลาเราไปทำโจทย์คณิตศาสตร์เนี่ยบางครั้งเขาจะให้สมการพหุนามมา แล้วถามว่าผลคูณเป็นเท่าไหร่ ผลบวกเป็นเท่าไหร่ ซึ่งหน้าที่ของเราเนี่ยเราก็จะต้องหาคำตอบของพหุนามให้ได้ ถูกไหมครับ โดยการแยกตัวประกอบเป็นกี่วงเล็บก็แล้วแต่ดีกรี ดีกรี 2 ก็แยก 2 วงเล็บ ดีกรี 3 ก็แยก 3 วงเล็บ แล้วก็จับแต่ละวงเล็บไปเท่ากับ0แก้สมการออกมาใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีเนี่ยสมการที่เราได้รับมาเนี่ยมันก็จะมีทั้งง่ายแล้วก็ยากออกไปนะครับปะปนกันไป แล้วแต่โจทย์แล้วแต่ความใจดีของคนออกข้อสอบนะครับ ซึ่งวันนี้ครูดิวก็จะมีวิธีลัด ซึ่งลัดมากๆง่ายมากๆให้สำหรับพวกเรานะครับ ก่อนอื่นเท้าความเดิมก่อนนะครับ ว่าผลบวกกับผลคูณคืออะไร ตัวอย่างเช่น สมมุติครูดิวมีพหุนาม x กำลัง2นะครับบวก5 x บวก6เท่ากับ0ครูดิวจะหาผลบวกและผลคูณ ครูดิวก็ต้องแยกเป็น2วงเล็บ ซึ่งพบว่า x กำลัง2บวก 5x บวก6เนี่ยมันสามารถแยกได้เป็น x บวก2คูณกับ x บวก3ถูกไหมครับ เท่ากับ0จากนั้นจับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับ0 x บวก2เท่ากับ0นะครับ หรือ x บวก3เท่ากับ0จากนั้นแก้สมการออกมาก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ2นะครับ หรือว่า x เท่ากับลบ3ถ้าเป็นสมการกำลังสองเนี่ยเรายังพอทำไหว เพราะว่าเลขมันไม่ค่อยเยอะ หลังจากทราบเสร็จแล้ว ถ้าเราอยากหาผลบวกถูกไหมครับ ผลบวกเราก็เอาคำตอบที่ได้มาบวกกันก็คือลบ2บวกกับลบ3คำตอบกลายเป็นลบ5ถูกไหมครับ แต่ถ้าเราต้องการหาผลคูณนะครับ เราก็นำคำตอบมาคูณกันก็คือลบ2คูณลบ3คำตอบก็คือ6นะครับ ก็จะแบบนี้ อันนี้พอทำได้ทำไหว หรืออันที่2ครับ x กำลัง2ลบ9ก็จะแยกได้เป็น x บวก3คูณกับ x ลบ3เท่ากับ0ข้อนี้ไวเลยจะได้เป็น x เท่ากับลบ3กับ3ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราจะหาผลบวกนะครับ เราก็นำ2ตัวนี้มาบวกกันก็คือลบ3บวก3แน่นอนคำตอบบวกกันได้0ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราจะหาผลคูณนะครับ เราก็เอา2ตัวนี้มาคูณกันก็คือลบ3คูณกับ3คำตอบก็คือลบ9 อันนี้ก็ยังพอทำไหวเพราะเป็นดีกรี2แต่ถ้าสมมุติว่าข้อนั้นดีกรีมันมากกว่า2ล่ะดีกรีมากกว่า2ล่ะ มันเริ่มจะมีความยุ่งยากในการแยกใช่ไหมครับกำลัง3สมบูรณ์ผลบวกกำลัง3สมบูรณ์กำลัง3ผลต่างกำลัง3สมบูรณ์ก็เริ่มแยกยาก แล้วถ้าอย่างสมการด้านล่างตรงนี้ล่ะครับ ถามว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะแยกไหวไหม คำตอบก็คือแยกไม่ไหวแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราแยกไม่ได้เราก็จะมาหาผลบวกหาผลคูณลำบากถูกไหมครับ วันนั้นครูดิวจึงมีวิธีในการนำเสนอดังนี้ครับ จดดีๆนะ ครูดิวก็ไล่มาเลย สมมุติว่ามีครูดิวมีพหุนามตั้งแต่พหุนามดีกรี2อยู่ในรูปของ x กำลัง2บวก ax บวก b เท่ากับ0ก็คืออันนี้ อันต่อมาก็ไล่มาเป็น x กำลัง3บวก ax กำลัง2บวก bx บวก c เท่ากับ0นะครับ อันที่3ก็ไล่มาเป็น x กำลัง4บวก ax กำลัง3บวก bx กำลัง2บวก cx บวก d เท่ากับ0นะครับ ต่อไปอันที่4ก็ไล่มาเป็น x กำลัง5บวก ax กำลัง4บวก bx กำลัง3บวก cx กำลัง2บวก dx บวก e เท่ากับ0และอันที่6ก็เป็น x กำลัง6นะครับบวก ax กำลัง5บวก bx กำลัง4บวก cx กำลัง3บวก dx กำลัง2บวก ex แล้วก็บวก f อันนี้ก็คือตัวอย่างจริงๆมันสามารถเป็นกำลัง7กำลัง8ก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ในแบบแรกนะครับก็คือ ax กำลัง2บวก bx บวก c ผลบวกของคำตอบเนี่ยจะอยู่ในรูปของลบ a เอามาตอบได้เลยนะครับรวมถึงแบบที่2ก็ยังคงเป็นลบ a ไล่ไปจนถึงอันสุดท้ายผลบวกจะอยู่ในรูปของลบ a หมดเลย a อยู่ตรงไหนล่ะ a ก็อยู่ตรงนี้ไงครับ a คือสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ที่2ถูกไหมถ้าเป็นดีกรี2หน้าพจน์ที่2ก็คือหน้าดีกรี1ถ้าเป็นดีกรี3หน้าพจน์ที่2ก็คือดีกรี2ถ้าเป็นดีกรี4หน้าพจน์ที่2ก็คือหน้าดีกรีกำลัง3แบบเนี้ยคำตอบจะเป็นเหมือนกันหมดเลยก็คือลบ a นะครับ ส่วนผลคูณก็จะแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเหมือนกันก็คือจะเป็นลบ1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 เสร็จแล้วลบ1แต่ละข้อจะยกกำลังตามดีกรีสูงสุดอันแรกดีกรีสูงสุดคือดีกรี2ก็ลบ1ทั้งหมดกำลัง2ต่อไปก็ลบ1ทั้งหมดกำลัง3ลบ1ทั้งหมดกำลัง4ลบ1ทั้งหมดกำลัง5และลบ1ทั้งหมดกำลัง6ถ้ามีต่อไปก็เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง7นะครับ จากนั้นเอาลบ1ที่ยกกำลังพวกนี้ไปคูณกับตัวท้ายที่มีเพียงตัวเลขนะครับซึ่งจะเห็นว่าถ้าเป็นแถวบนสุดก็จะเป็น b ถูกไหมครับถัดมาก็จะเป็น c d e แล้วก็ f นะครับก็จะได้เป็นผลคูณออกมาเลยซึ่งถือว่ามันง่ายมากๆนะครับ b c d e f แบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีข้อแม้นะครับว่าสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าดีกรีสูงสุดจะต้องเป็น1เท่านั้น ส่วนถ้าไม่เป็น1จะทำยังไงเดี๋ยวจะมีวิธีมาให้ดูนะครับวันนี้เตรียมมาทั้งที่หน้าดีกรีสูงสุดเป็น1แล้วก็ไม่เป็น1แต่อันนี้คือสูตรลัดเลยนะครับบอกเลยลัดเลยนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ลองมาดูกันดูโจทย์ข้อที่1นะครับอันนี้จำให้ได้นะครับง่ายมาก ข้อที่1สมมุติว่าเรามีพหุนาม x กำลัง5ลบ 3x กำลัง4บวก 2x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 3x บวก1เท่ากับ0ถ้าเราแยกเนี่ย เวลาแยกเสร็จแล้วมันจะได้เป็น x ลบ1ทั้งหมดกำลัง4คูณอยู่กับ x บวก1ทั้งหมดกำลัง0นั่นหมายความว่า x ลบ1ทั้งหมดกำลัง4มันคือ x ลบ1คูณ x ลบ1คูณ x ลบ1คูณ x ลบ1แล้วคูณกับ x บวก1เพราะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงมี5คำตอบคำตอบแรกคือตรงนี้ลบ1ก็ได้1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 ถูกไหมครับเพราะนั้นคำตอบที่เป็น1จะมีด้วยกันทั้งหมด4ตัว แล้วก็มีลบ1อยู่1ตัวซึ่งก็มาจากตัวนี้ นะครับจะเห็นว่ากว่าจะได้มาถึงขั้นตอนนี้ยากมากนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะหาผลบวก เราก็ต้องนำเลขทุกตัวมาบวกกันก็คือ1บวก1บวก1บวก1ได้4ถูกไหมครับลบออกไป1จึงเหลือ3แต่ถ้าเราจะหาผลคูณ คือนะครับเราก็เอา1คูณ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 กับลบ1คำตอบจึงได้เป็นลบ1อันนี้คือวิธีเต็มแต่การจะได้มาซึ่งวิธีเต็มขั้นตอนนี้ยากมากๆขั้นตอนที่ไฮไลท์เนี่ยยากมากๆกว่าจะได้มานะครับนี่คือวิธีเต็ม ทีนี้พอวิธีลัดล่ะวิธีลัดตะกี้บอกว่าผลบวก มันจะหาจากลบ a ถูกไหมครับ ลบ a คือสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ที่2ซึ่งข้อนี้พจน์ที่2ของเราก็คือ x กำลัง4ถูกไหมครับสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าคือลบ3เพราะฉะนั้นจะหาคำตอบก็แทนค่าเลยลบก็คือลบแต่ว่า a ของเราคือลบ3เพราะนั้นลบมาเจอลบเป็นบวกจึงตอบ3ถามว่าตรงกันไหมครับ เป๊ะเลยถูกไหมครับ ต่อไปถ้าจะหาผลคูณ นะครับผลคูณก็คือ ลบ1ยกกำลังดีกรีสูงสุดคือดีกรี5ถูกไหมครับแล้วก็คูณกับตัวท้ายสุด ซึ่งดีกรี5ตัวท้ายสุดก็คือตัว e ตัว e ก็คือตัวที่มีแค่ตัวเลขคือ เรามาแทนค่านะครับลบ1ทั้งหมดกำลัง5ตัวท้ายสุดก็คือตัว e ตัว e ก็คือตรงนี้ครับ บวก1ถูกไหมครับก็คือแทนค่าไป1เท่ากับลบ1ทั้งหมดกำลัง5แน่นอนฐานติดลบยกกำลังเลขคี่ได้ลบ1แน่นอนลบ1คูณ1ก็ได้เป็นลบ1เป็นไงครับ เช็คกันได้เลยลบ1ตรงกันเรียบร้อย ตามทันไหมครับจะเห็นว่าวิธีลัดเป็นไงครับ ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นทำเครื่องหมายไว้เลยครับดอกจันไว้เลย500ล้านดวงนะครับง่ายมากๆสำหรับคนที่จะสอบนะครับเรื่องนี้จิบๆไปเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาแยกนะครับ ต่อมาพอมาดูข้อที่2ครับ x กำลัง3นะครับลบ x กำลัง2ลบ 24x ลบ36เท่ากับ0ข้อนี้ถ้าแยกตัวประกอบจะได้เป็น x บวก2คูณ x บวก3คูณ x ลบ6กว่าจะมาได้ซึ่งบรรทัดนี้ก็ยากเหมือนกันดังนั้น x ของเราจึงเท่ากับลบ2ลบ3แล้วก็6ถูกไหมครับ x บวก2ก็เป็น x ลบ2ถูกไหม x บวก3ก็ได้ลบ3แล้วก็ x ลบ6ก็ได้6นะครับจากนั้นผลบวกครับผลบวกก็คือนำคำตอบทุกตัวมาบวกกันลบ2บวกลบ3บวก6ลบ2บวกลบ3ได้ลบ5ลบ5บวก6ได้1อันนี้คือผลบวกแต่ถ้าเป็นผลคูณนะครับก็นำทุกตัวมาคูณกันก็เป็นลบ2คูณลบ3แล้วก็คูณ6ลบ2คูณลบ3อันนี้ได้6 6คูณ6ได้36นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าวิธีลัดจะตรงไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นวิธีลัดผลบวกนะครับผลบวกก็คือลบ a a เอามาจากไหน a คือสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ที่2เพราะฉะนั้นหน้าพจน์ที่2ข้อนี้ก็คือ x กำลัง2ถูกต้องไหมครับสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าก็คือตรงนี้ลบ1เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไปลบคือลบแต่ a ของเราคือลบ1ลบลบ1ก็กลายเป็น1เป็นไงครับตรงกันไหมเป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยต่อไปถ้าเราจะหาผลคูณนะครับผลคูณคือลบ1แล้วยกกำลังดีกรีสูงสุดคือกำลัง3จากนั้นก็คูณกับตัวท้ายใช่ไหมครับตัวท้ายของดีกรี3ก็คือตัว c คำตอบที่เราได้ก็คือลบ1ทั้งหมดกำลัง3ส่วนตัวท้ายของโจทย์ในข้อนี้ก็คือลบ36ถูกไหมครับลบ36คำตอบเป็นเท่าไหร่ลบ1ทั้งหมดกำลัง3นี้แน่นอนครับได้ค่าออกมาก็คือลบ1ลบ1คูณลบ36จึงมีค่าเป็น36เป็นไงครับตรงกันไหมเอ่ยตรงนี้ปิ้ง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 ง่ายไหมครับง่ายมากๆเลยนะครับง่ายมากๆเลยต่อไปครับข้อที่3ไม่ทันตรงไหนหยุดก่อนนะต่อมาครับ 3x กำลัง4ลบ 8x กำลัง3นะครับบวก x กำลัง2บวก 8x ลบ4เท่ากับ0ข้อนี้ถ้าแยกตัวประกอบจะได้เป็น x ลบ1นะครับคูณ x บวก1คูณ 3x ลบ2นะครับคูณ x ลบ2เท่ากับ0นั่นหมายความว่า x ของเรานะครับตัวแรก x ลบ1ก็เป็น1 x บวก1เป็นลบ1 3x ลบ2ก็จะได้เป็น2ส่วน3นะครับแล้วก็ x ลบ2ก็จะได้เป็น2โอเคไหมครับถ้าลองบวกก็ลองบวกดูถ้าลองคูณก็ลองคูณดูทีนี้ถ้าครูลองเช็คแค่ผลคูณ ผลคูณก็จะหาจาก1คูณลบ1คูณกับ2ส่วน3แล้วก็คูณ2แน่นอนครับ คูณเลย1คูณลบ1ได้ลบ1ลบ1คูณ2คูณ2ก็จะได้เป็นลบ4ส่วน3ถูกต้องไหมครับลบ4ส่วน3ถ้าเป็นผลบวกก็ลองเช็คดูนะครับได้ผลคูณเป็นลบ4ส่วน3นะ แต่ถ้าจะทำเป็นวิธีลัดข้อนี้ยังทำไม่ได้ เหตุผลที่ยังทำไม่ได้เพราะตะกี้เราบอกว่าหน้าดีกรีสูงสุดจะต้องเป็นเลข1ถูกไหมครับหน้าดีกรีสูงสุดจะต้องเป็นเลข1แต่ว่าข้อนี้หน้าดีกรีสูงสุดมันเป็นเลข3เพราะฉะนั้นเป็นเลข3การจะทำให้เป็น1ก็ไม่เห็นยากเลยเราก็เอา3หารตลอด เอา3หารตลอดหารทั้งสองข้างของสมการถามว่าสมการของเราเปลี่ยนไหม คำตอบก็คือมันไม่ได้เปลี่ยน ถูกไหมครับค่าคงเดิมนะครับก็จะเป็นแบบนี้หารตลอดแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นพอถ้าหารแบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะได้สมการใหม่ของเรามานะครับก็กลายเป็น x กำลัง4ถูกไหมครับลบ8ส่วน3 x กำลัง3นะครับบวกกับ x กำลัง2ส่วน3นะครับบวก8ส่วน 3x นะครับลบ4ส่วน3นะครับขวามือ0หาร3ได้0ได้เป็นแบบนี้ จากนั้นเราจะหาผลบวกแน่นอนครับผลบวกก็หาจากลบ a a คือสัมประสิทธิ์ หน้าพจน์ที่2นะครับก็จะได้เป็นลบ หน้าพจน์ที่2ในข้อนี้ a ของเราคือ x ดีกรีตัวที่2ก็คือ x กำลัง3ถูกไหมเพราะนั้นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าก็คือลบ8ส่วน3ทีนี้แทนค่าเลยลบคือลบ a คือลบ8ส่วน3ที่เหลือคิดเลขครับลบคูณลบได้บวกเพราะฉะนั้นผลบวกก็คือ8ส่วน3นั่นเอง ตามทันไหมครับนี่คือผลบวก จากนั้นเราจะมาหาผลคูณ ผลคูณคือการนำลบ1ยกกำลังดีกรีสูงสุดก็คือดีกรี4แล้วก็คูณกับตัวท้ายซึ่งกำลัง4ตัวท้ายของเขาคือตัว d dog ถูกไหมครับก็คือตัวเลข จะได้เป็นลบ1ทั้งหมดกำลัง4คูณอยู่กับตัวท้ายของเขานะครับก็คือลบ4ส่วน3ลบ4ส่วน3ตามทันไหมครับ ทีนี้ลบ1ทั้งหมดกำลัง4มันก็คือลบ1คูณลบ1คูณลบ1คูณลบ1มีค่าเป็น1 1คูณลบ4ส่วน3ก็ได้ลบ4ส่วน3เป็นไงครับ เหมือนกันยังกับแกะตรงกันเช็คกันได้เลย เห็นไหมครับได้เหมือนกันทีนี้อยากรู้ว่าผลบวกตรงไหมนักเรียนสามารถลองบวกได้ด้วยตนเองนะครับตามทันไหมครับ ง่ายมากเทคนิคนี้นะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายครับ 2x กำลัง4บวก 3x กำลัง3นะครับลบ 16x กำลัง2บวกลบ 8x บวก24เท่ากับ0ถ้าแยกออกมาจะได้เป็นนะครับ x ลบ2คูณ 2x บวก3แล้วก็คูณกับ x กำลัง2บวก 2x ลบ4เท่ากับ0เพราะนั้น x ของเราเท่ากับ x ลบ2ก็เป็น2 2x บวก3ก็เป็นลบ3ส่วน2นะครับ ส่วนตัวที่ครูไฮไลท์อยู่นี้มันแยกธรรมดาไม่ได้มันจะต้องใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a ซึ่งยาวมาก ปรากฏว่าหาเสร็จแล้วจะได้เป็นลบ1บวก root 5กับลบ1ลบ root 5ถามว่าปกติธรรมดาเราจะแยกได้ไหมเนี่ย ถูกต้องไหมครับเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาคำตอบมาบวกกันอีกดูซิว่าได้เท่าไหร่ถ้าถามหาผลบวกถ้าถามหาผลคูณเราก็ต้องมาคูณกันอีก โอ้ยยากมากๆเพราะฉะนั้นเราก็มาใช้สูตรของเราเลยครับผลบวก คือ ลบ a แต่ยังหาไม่ได้เหตุผลเพราะหน้าดีกรีสูงสุดยังไม่ใช่1ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เอา2หารตลอดเพื่อให้หน้านี้มันเป็น1นะครับอันนี้ก็2หารนะครับ2หาร อันนี้ก็2หาร2หาร นะครับอันนี้ก็2หารเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมการใหม่ของเราจึงเป็น x กำลัง4บวก3ส่วน2คูณกับ x กำลัง3ลบ16หาร2ได้ 8x กำลัง2ลบ8หาร2ได้ 4x บวก24หาร2ได้12ขวามือ0หาร2เขียนผิดนะครับมีค่าเป็น0แน่นอนครับ a คือสัมประสิทธิ์หน้าพจน์ที่2พจน์ที่2ของข้อนี้ก็คือ x กำลัง3ดังนั้นสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าก็คือบวก3ส่วน2ดังนั้นลบ a จึงได้เป็นลบของ3ส่วน2อันนี้คือผลบวก นะครับนี่คือผลบวก ต่อไปผลคูณหาจากลบ1ยกกำลังดีกรีสูงสุด ของพหุนามก็คือ4แล้วดีกรี4ตัวท้ายของเขาก็คือ d ก็คือคูณ d เข้าไปเท่ากับนะครับลบ1ทั้งหมดยกกำลัง4แน่นอนครับมันได้1อยู่แล้วนะครับขอเขียนเป็น1เลยนะ d คือตัวสุดท้ายนะครับที่ไม่ติดตัวแปรก็คือ12ก็จะได้เป็น1คูณกับ12เพราะฉะนั้นผลคูณของข้อนี้จึงตอบ12เห็นไหมครับ ว่าจากหน้าตาที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่น่ากลายมาเป็น12ได้เลยเมื่อนำมาคูณกัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีลัดทั้งหมด นะครับซึ่งมันง่ายมากๆนะครับง่ายมากๆอยากให้เราฝึกฝนนะครับ ก็ใครที่จำไม่ได้นะครับฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็จะจำได้เองตรงนี้เลยนะครับการหาผลบวกของคำตอบและผลคูณของคำตอบของพหุนามนะครับสำหรับวันนี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ